ช่วงนี้จะพาไปติดตามการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์นะคะ ซึ่งทางตำรวจภูธรแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่จับกุมแก๊งสแกมเมอร์อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารหลอกให้เหยื่อโอนเงิน สามสิบเอ็ด ครั้ง เสียหายกว่า หกแสน บาท ติดตามได้ในช่วงลุยปราบสแกมเมอร์ค่ะ
ตำรวจสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่เข้าจับกุมนายณรงค์ชัยอายุ สี่สิบสอง ปี ผู้ต้องหาคดีหลอกลวงประชาชนที่คอนโดมิเนียมในชุมชนเจ็ดยอดในเขตตัวเมืองเชียงใหม่พร้อมของกลางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสมุดบัญชีธนาคารบัตร เอ ที เอ็ม โทรศัพท์มือถือหลายเครื่องรวม ยี่สิบสอง รายการ พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเปิดเผยหลังสอบปากคำผู้ต้องหาว่าผู้ต้องหารายนี้มีพฤติกรรมหลอกลวงผู้เสียหายทางออนไลน์มานานนับสิบปีเคยถูกจับกุมแต่หนีการประกันและมีหมายจับคดีหลอกลวงทางออนไลน์ไม่ต่ำกว่าสิบหมายทั่วประเทศ โดยพฤติการของผู้ต้องหาจะแอบอ้างตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารหลอกผู้เสียหายที่ต้องการกู้สินเชื่อจากธนาคารแต่ไม่สามารถทำธุรกรรมได้ให้โหลดแอปพลิเคชันปลอมที่นำลิงก์ดาวน์โหลดไปโพสต์ไว้ยังเพจต่างๆเมื่อผู้เสียหายดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วจะได้ติดต่อกับผู้ต้องหาที่แอบอ้างว่าเป็นผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือได้โดยล่าสุดหลอกให้ผู้เสียหายที่เป็นหญิงโอนเงินให้ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเข้าบัญชีม้าและถูกหลอกเรียกเก็บเงินค่าดำเนินการต่างๆอีกหลายรายการตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมถึง สามสิบ ตุลาคมรวม สามสิบเอ็ด ครั้งเป็นเงินกว่า หกแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบบาท
นะครับเพราะมีของกลางที่เป็นบัญชีกับอีก
ทางด้านผู้เสียหายรู้สึกถึงความผิดปกติจึงเข้าแจ้งความที่สภ.แม่ปิงเชียงใหม่จนตำรวจติดตามแกะรอยจากกล้องวงจรปิดของตู้
จำนวนหนึ่ง
เอ ที เอ็ม ในศูนย์การค้าสองแห่งในจังหวัดเชียงใหม่จนพบนายณรงค์ชัยผู้ต้องหาไปกดเงินออกจากธนาคารแต่มีการอำพรางใบหน้าแต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถติดตามจับกุมได้คาคอนโดมิเนียมที่พักโดยนายณรงค์ชัยรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา เบื้องต้นนายณรงค์ชัยจะถูกดำเนินคดีตัวการฟอกเงินฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่เป็นการบิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน
ที่เขาหนีมา
ซึ่งได้กำชับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่างกรรมต่างวาระทั้งหมด
ที่ออกหมายจับแล้วแล้วอยู่ระหว่างการที่ขอออกหมายจับก็ดำเนิน
สามสิบเอ็ด คดีและขอคัดค้านการประกันตัว
เราถูกออกหมายจับครั้งแรกตั้งแต่ปีหกศูนย์